ตั้งแต่ ChatGPT เปิดตัวมานะครับ ผมก็ใช้มันแทบจะทุกวันแทบจะกับทุกเรื่องในชีวิตเลย ตั้งแต่ใช้หาข้อมูลในเน็ตแทน กูเกิล ใช้ตัดสินใจเรื่องยากๆในชีวิตให้จบในวันเดียว ออกแบบโปรแกรมออกกำลังกายสำหรับผมโดยเฉพาะ ช่วยทำคลิปใน YouTube ช่องนี้ ไปจนถึงช่วยวางแผนธุรกิจให้ผมด้วย ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแชร์วิธีต่างๆ ที่ผมใช้ ChatGPT นะครับช่วยให้ชีวิตผมง่ายขึ้น สิบ เท่า จนมีเวลาไปทำสิ่งที่อยากทำมากขึ้นเยอะ ที่สำคัญคือผมใช้แบบฟรีมาตลอดไม่เคยเสียตังค์สักบาท เพราะงั้นคุณก็เอาไปใช้ตามได้เหมือนกัน มาเริ่มเลย อย่างแรกก็คือผมใช้ ChatGPT หาข้อมูลแทน Google อันที่จริง ChatGPT เนี่ยใช้หาข้อมูลแทน Google ตรงๆ ไม่ได้นะครับ ข้อผิดพลาดที่ผมเห็นคนส่วนใหญ่ทำและถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่คุณไม่ควรทำก็คือใช้ ChatGPT อ่ะหาข้อมูลแทน Google ตรงๆ สองอย่างเนี้ยนะครับมันทำมาเพื่อคนละเป้าหมายกัน เพราะงั้นมันใช้แทนกันตรงๆ ไม่ได้ เหตุผลหนึ่งก็คือ ChatGPT เนี่ยข้อมูลที่มันเอามาตอบนะครับมันเป็นข้อมูลที่มันเรียนรู้เมื่อนานมาแล้ว ไม่ได้อัปเดตทุกวัน และเนื่องจากมันไม่ได้อัปเดตทุกวันนะครับถ้าเรื่องที่คุณถามเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ๆ ที่มันไม่รู้อะครับมันจะไม่บอกด้วยว่าตัวเองไม่รู้ แต่มันจะสร้างข้อมูลมั่วๆขึ้นมาเอามาเป็นคำตอบให้คุณแทน ดังนั้นนะครับถ้าจะใช้ ChatGPT ค้นหาข้อมูลในเน็ตจริงๆเนี่ยให้เปิดโหมด Search แล้ว ChatGPT อ่ะมันก็จะไป search เน็ตเพื่อหาคำตอบมาให้คุณอีกทีหนึ่ง เวลาผมอยากรู้อะไรไวๆผมก็ใช้วิธีนี้แหละ จะได้ไม่ต้องเข้าไปเปิดอ่านเองทีละเว็บทีละเว็บ แต่ประเด็นก็คือถ้าใช้วิธีนี้เนี่ยมันก็ใช้หาข้อมูลในเน็ตได้นะครับ แต่ว่าข้อมูลที่ได้เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลแบบผิวๆ ให้คุณพอได้คำตอบแบบไวๆ แต่ถ้าคุณอยากได้ข้อมูลที่มันละเอียดจริงๆเนี่ย อย่างเช่น คุณอยากลงทุนในหุ้น แล้วก็ต้องทำการบ้านเกี่ยวกับบริษัทนั้น คุณจะมารู้ข้อมูลแบบเผินๆไม่ได้ถูกไหม ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยให้ใช้โหมด Deep Research นะครับ แล้วมันจะทำการขุดคุ้ยนะครับ มันจะไม่ใช่แค่หาข้อมูลผิวๆละ มันจะไปขุดคุ้ยหาข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องที่คุณสนใจ แล้วก็เอามาทำเป็น report ให้กับคุณเลย แต่ว่ามันจะใช้เวลานานสักพักหนึ่งนะครับ กว่าจะได้คำตอบมาให้คุณ อย่างตอนที่ผมลองใช้เนี่ย ผมรอประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ กว่ามันจะได้คำตอบออกมา แต่ว่าเรื่องคุณภาพของข้อมูลรายละเอียดของข้อมูลก็คือครบครันจริงๆ ถ้าให้ผมหาเองเนี่ย ผมไม่รู้เลยว่าผมจะหาได้แบบนี้ไหมภายใน ยี่สิบ นาที แต่ยังไงก็ตามเนี่ย ทุกครั้งที่ได้คำตอบมานะครับ ลองเช็คตามเว็บที่มันแนบมาด้วยว่ามันเอาข้อมูลมาถูกต้องจริงไหมนะครับ อย่าไปเชื่อใจมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมว่าคนที่ไว้ใจนะครับ สุดท้ายร้ายที่สุด เราเล่นเราเล่นนะครับ ก็เผื่อคุณเอาข้อมูลพวกนี้ไปใช้ตัดสินใจไง จะได้ไม่ตัดสินใจผิดพลาดเนาะ และเมื่อพูดถึงเรื่องตัดสินใจนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้ ChatGPT เนี่ยก็คือให้มันช่วยตัดสินใจเรื่องยากๆในชีวิตให้จบในวันเดียว อย่างเช่น เดือนนี้ผมซื้อหนังสือได้แค่เล่มเดียว แต่ว่าอยากได้สองเล่ม จะซื้อเล่มไหนก่อนดี หรือวันนี้ตื่นมาแล้วโอ๊ยรู้สึกไม่อยากไปทำงานเลย เอาไงดีนะ จะลาป่วยหรือว่าลาออกดี เรื่องพวกนี้ก็ใช้ ChatGPT ช่วยตัดสินใจได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้ใช้วิธีปกติ มันมีฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้เลยว่ามันมีอยู่ หรือว่าบางคนก็เคยเห็นแต่ว่าไม่ได้สนใจนะครับ มันชื่อว่า Custom จี พี ที และผมบอกเลยว่าถ้าคุณใช้ Custom จี พี ที นะครับ คุณจะกลับไปใช้ ChatGPT แบบปกติไม่ได้อีกเลย เพราะว่า Custom จี พี ที เนี่ยมันเป็น ChatGPT ที่ถูกปรับแต่งมาแบบพิเศษนะครับ ให้ใช้กับแต่ละงานโดยเฉพาะเลย ถ้าคุณอยากเขียนคอนเทนต์อย่างเงี้ย มันก็จะมี ChatGPT ที่ถูกปรับแต่งมาให้ใช้ช่วยเขียนคอนเทนต์โดยเฉพาะ ถ้าคุณอยากทำการตลาดเนี่ย มันก็จะมี ChatGPT ตัวที่ถูกปรับแต่งมาให้ช่วยเรื่องการตลาดโดยเฉพาะ คือมันมีหลายตัวมากๆให้เลือกใช้นะครับ แต่ว่าจากที่ผมลองเนี่ยตัวที่ใช้แล้วมีประโยชน์จริงๆอ่ะมีแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเอง หนึ่งในตัวที่ใช้ได้จริงนะครับก็คือตัวที่มันถูกปรับแต่งมาให้ช่วยตัดสินใจเรื่องยากๆโดยเฉพาะนี่แหละ เพราะว่าเอาจริงๆนะครับคน top หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับคนที่เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยต่างกันอยู่แค่เรื่องเดียวเลยก็คือความไวในการตัดสินใจ คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยกว่าจะตัดสินใจเรื่องนึงอ่ะใช้เวลาเป็นสัปดาห์เป็นเดือน แต่ว่าคนที่เป็น top หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยผ่านไป เจ็ด วันเนี่ยเขาตัดสินใจไป เจ็ด เรื่องแล้ว ถ้าคุณเป็นคนที่ตัดสินใจไม่เก่งเหมือนผมเนี่ยกว่าจะตัดสินใจได้เรื่องนึงนะใช้เวลานานมากนะครับ ChatGPT ตัวเนี้ยช่วยได้เลย สิ่งที่คุณต้องทำนะครับก็แค่พิมพ์ข้อมูลทุกอย่างไปให้มันทั้งหมดนะครับแล้วก็ถามมันว่าควรเลือกทางไหนดีนะครับมันก็จะบอกเลยว่าคุณควรเลือกทางไหนจากข้อมูลที่คุณให้มา แล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงเลือกทางนี้ แถมมันยังมีแนะนำทางเลือกอื่นๆให้คุณด้วย อย่างสมมุติว่าวันนี้ผมตื่นมาแล้วโอ้ไม่อยากไปทำงานเลย เอาไงดี ลาป่วยหรือว่าลาออกดี แล้วก็พิมพ์ถามมันไปเลยนะครับ มันก็จะตอบเลยว่า ลาออกแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับ ทีนี้คุณก็รู้แล้วนะครับว่าถ้าคุณไม่อยากไปทำงานเนี่ยต้องลาแบบไหน แต่มันก็จะมีเหตุผลบอกอยู่เหมือนกันนะครับ เราอย่าเพิ่งตัดสินหนังสือจากปกลองฟังเหตุผลของมันก่อน อย่างเนี่ยมันก็บอกว่าลาป่วยมันเป็นการหนีปัญหาชั่วคราวของจริงอ่ะต้องลาออกก็ว่าไปนะครับ หรือว่าคุณจะดูทางเลือกอื่นที่มันแนะนำให้ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับ เราให้มันช่วยตัดสินใจเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ให้มันตัดสินใจแทนเรา ชีวิตคุณคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเอง แล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อกี้นะครับ ผมยกตัวอย่างให้มันตลกตลกขำๆเฉยๆนะครับ อันที่จริงอ่ะมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณพิมพ์ให้มันด้วย ถ้าคุณพิมพ์ให้มันแค่เนี้ยนะครับ คุณก็ได้คำตอบแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าผมใช้มันช่วยตัดสินใจเรื่องจริงจังในชีวิตมาหลายเรื่องแล้ว ซึ่งถ้าคุณอยากให้มันช่วยคุณได้จริงๆเนี่ย คุณก็ต้องรู้วิธีพิมพ์คำถามให้กับมันนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไป เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะบอกทริคที่จำง่ายมากๆนะครับในการพิมพ์คำถามให้ ChatGPT แต่ได้คำตอบที่ตรงใจนะครับ มีประโยชน์แล้วก็เอาไปใช้ต่อได้จริงๆแน่นอน อ้อ เกือบลืมนะครับ ถ้าคุณอยากใช้ Custom จี พี ที ตัวนี้เนี่ย ให้เข้าไปที่แท็บ Explore จี พี ที นะครับ แล้ว search คำว่า Decision Maker เนี่ยก็ใช้ได้แบบฟรีๆละ ทีเนี้ยจำได้ไหมที่ผมบอกว่า Custom จี พี ที ที่มันใช้ได้จริงๆเนี่ยมีแค่ไม่กี่ตัว อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ได้จริงๆนะครับ แล้วได้ผลลัพธ์จริงออกมาเลยเนี่ย ก็คือตัวที่มันปรับแต่งมาให้เป็น Fitness Trainer ผมใช้ตัวเนี้ยนะครับ ออกแบบโปรแกรมออกกำลังกายสำหรับผมโดยเฉพาะ แล้วพอเอาไปเล่นตามเนี่ยก็ได้ผลลัพธ์จริงๆด้วย แต่ประเด็นก็คือถ้าคุณถามโปรแกรมมันตรงๆ แล้วก็ให้ข้อมูลมันพื้นๆ อย่างเช่น น้ำหนักส่วนสูงอายุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็จะได้โปรแกรมที่มันเล่นได้แบบพื้นๆ ไม่ใช่โปรแกรมสำหรับคุณโดยเฉพาะ ถ้าคุณอยากได้โปรแกรมที่มันเป็นสำหรับคุณโดยเฉพาะจริงๆเนี่ย ให้ใช้เทคนิคที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้ ChatGPT นะครับ เวลามันเอาคำตอบมาให้คุณเนี่ย มันจะอ่านคำถามของคุณนะครับ แล้วก็ส่งคำตอบที่เข้ากับคำถามมากที่สุดมาให้ เพราะงั้นจำให้แม่นเลยนะครับว่ามันไม่ได้อ่านใจคุณนะครับ มันอ่านสิ่งที่คุณพิมพ์ให้มัน ถ้าคุณพิมพ์ให้มันแบบห้วนๆนะครับ คุณก็ได้คำตอบแบบห้วนๆเหมือนเรื่องลาออกเมื่อกี้ ดังนั้น trick ง่ายๆนะครับที่จะทำให้คุณถาม ChatGPT ได้ดีขึ้นมากๆ และผมใช้ประจำเลยเนี่ยก็คือกฎ one more sentence rule หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือกฎอีกหนึ่งประโยค ซึ่งก็ตามชื่อเลยนะครับ ทุกครั้งที่คุณพิมพ์คำถามให้ ChatGPT เนี่ยก่อนที่จะกดส่งให้มันนะครับ ให้เขียนเพิ่มนะครับไปอีกหนึ่งประโยคนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งประโยค แล้วก็อีกหนึ่งประโยคนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่คุณอยากถาม จนกว่าคุณจะนึกไม่ออกแล้วว่าคุณจะพิมพ์อะไรอีกดี ถึงตอนนั้นนะครับก็กดส่งให้มันได้ อย่างโปรแกรมที่ผมได้จากมันมา แล้วเอาไปใช้เล่นได้ผลลัพธ์จริงเนี่ย ก็เพราะผมใช้กฎอีกหนึ่งประโยคเนี่ยแหละ ผมบอกหมดเลยว่าผมอายุเท่านี้ น้ำหนักเท่านี้ เป้าหมายการออกกำลังกายเป็นแบบนี้ ผมมีประสบการณ์มาแล้วเท่านี้ อยากออก ห้า วันต่อสัปดาห์ แต่ว่าช่วงนี้ผมยุ่งมาก ขอวันละ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ขอเป็น หนึ่ง ชั่วโมงแบบเน้นๆ ก็ว่าไป แล้วแชทตัวเนี้ยครับ ถ้ามันรู้สึกว่ามันยังได้ข้อมูลจากคุณไม่ครบอ่ะ มันก็จะถามคุณเพิ่มนะครับ เหมือนเป็นเทรนเนอร์จริงๆเลย คุณก็แค่ใช้กฎอีกหนึ่งประโยคนะครับ บอกข้อมูลให้มันไปเพิ่ม อย่างผมเนี่ยผมก็บอกไปว่าผมอยากได้โปรแกรมที่เน้นกล้ามไหล่กับกล้ามแขนเป็นพิเศษ ผมมีอาการปวดหลังล่าง เล่นท่านี้เล่นท่านั้นไม่ได้ ที่ยิมผมมีเครื่องแบบนี้ไม่มีเครื่องแบบนั้น ผมก็บอกมันไปหมดนะครับ โปรแกรมที่มันเอามาให้ผมอะเลยใช้ได้จริงไง เรื่องต่อมานะครับที่ผมใช้ ChatGPT เนี่ยก็คือให้มันช่วยทำคอนเทนต์นะครับ อย่างคลิปเนี้ยที่คุณดูอยู่เนี่ย ส่วนหนึ่งของสคริปต์นะครับก็มาจาก ChatGPT เหมือนกัน แต่ว่าถ้าคุณเคยใช้ ChatGPT คิดคอนเทนต์หรือว่าทำคอนเทนต์แบบเพียวๆเนี่ย คุณจะรู้เลยว่ามันเอาไปใช้ทำคอนเทนต์จริงๆไม่ได้เลยนะครับ มันดูแบบฝืนๆ หรือไม่ภาษามันก็แข็งๆ ทื่อๆครับ มันดูไม่เป็นธรรมชาติ ดังนั้นผมก็จะมีเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ไว้ใช้ปรับคำตอบของ ChatGPT เพื่อให้มันอะสามารถเอาไปใช้กับสิ่งที่ผมอยากใช้ได้ อย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยก็คือช่วยเขียนคอนเทนต์ เทคนิคนี้เนี่ยมีชื่อว่า task นะครับ เป็นตัวย่อให้จำง่ายๆ ตัว T เนี่ยก็คือโทน คุณอยากให้มันตอบด้วยโทนเสียงแบบไหน ภาษาแบบไหน ก็บอกมันไปนะครับ อยากให้ตอบด้วยโทนเสียงกระตือรือร้น อยากให้ตอบด้วยภาษาทางการ อยากให้ตอบด้วยภาษาพูดก็ว่าไป ตัว A เนี่ยคือ audience นะครับ หรือก็คือคุณอยากให้มันตอบมาเพื่อให้ใครอ่าน หรือถ้าคุณทำคอนเทนต์เนี่ยก็คือคุณอยากให้มันทำคอนเทนต์สำหรับใครดู ถ้าคุณบอกว่าให้มันตอบมาสำหรับเด็กอ่านเนี้ยนะครับ มันก็จะใช้คำง่ายๆสำหรับเด็ก แต่ว่าถ้าคุณบอกว่าอยากให้มันตอบสำหรับมืออาชีพอ่านเนี่ยคำศัพท์ที่ใช้เนี่ยมันก็จะใช้คำศัพท์ของมืออาชีพ ต่อมาตัว S นะครับก็คือ structure คือคุณอยากให้มันเรียบเรียงคำตอบมาให้แบบไหน เช่น คุณอาจจะอยากให้มันตอบมาเป็นเรียงความ จะได้เอาไปอ่านเหมือนสคริปต์จริงๆ ก็ได้นะครับ หรือว่าคุณอยากให้มันตอบมาเป็นข้อๆนะ คุณจะได้เอาไปอ่านง่ายๆ ก็ได้เหมือนกัน ตัวสุดท้ายตัว K นะครับก็คือ key style อันนี้เป็นลูกเล่นเสริมอย่างอื่นที่คุณอยากให้มันทำ อย่างเช่น ใส่ตัวหนาให้หน่อย ใส่อีโมจิให้หน่อย คุณจะได้เห็นง่ายๆ อะไรเงี้ย คุณก็บอกมันไปเลยนะครับ เป็นออปชันเสริม คุณพิมพ์บอกมันไปตรงๆได้เลยนะครับ ว่าทำแบบนั้นให้หน่อยทำแบบนี้ให้หน่อยตอบแบบนั้นตอบแบบนี้ให้หน่อยนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีครบ task ก็ได้นะครับ มีไม่ครบก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าจะให้ผมพูดตรงๆอะครับ เรื่องการทำคอนเทนต์อะไงมันก็ต้องมาจากคุณก่อนนะครับ ถ้าคุณไม่รู้หลักการการทำคอนเทนต์ที่ดีเนี่ย คุณจะไปพิมพ์บอกมันให้มันช่วยคุณทำคอนเทนต์ดีๆได้ยังไง แต่ผมก็เข้าใจนะครับว่าการทำคอนเทนต์สำหรับมือใหม่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ คุณไม่รู้เลยว่าควรทำคลิปแบบไหน ควรวางแผนช่องยังไง ช่องถึงจะโต ดังนั้นตอนนี้เนี่ยผมก็เลยมีโปรแกรมนะครับที่จะช่วยคุณเริ่มทำช่อง YouTube จบโปรแกรมนี้ไปเนี่ยคุณจะได้แนวทางการทำช่อง YouTube ของตัวเองแบบชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ได้ไอเดียคลิปไปอีกกว่า สี่สิบ คลิปเลย คุณเอาไปทำต่อได้ยาวๆเกือบทั้งปี ก็ถ้าคุณสนใจนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างลองดูได้ ทีนี้เรื่องสุดท้ายที่ผมให้ ChatGPT ช่วยเนี่ยก็คือให้มันช่วยวางแผนธุรกิจให้ผมนะครับ เนื่องจากผมไม่ใช่คนที่เก่งเรื่องธุรกิจอะไรมาก ผมก็เลยอยากได้แผนที่มันค่อนข้างละเอียดบอกหมดเลยว่าผมต้องทำอะไรเมื่อไหร่ตอนไหน เพื่อจะได้ลดการผิดพลาดให้ได้มากที่สุด ดังนั้นผมก็ใช้เทคนิคทั้งหมดที่ผมพูดไปเลยนะครับ ทั้ง Custom จี พี ที ทั้งกฎอีกหนึ่งประโยค แล้วก็เทคนิค Task นะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้แผนที่มันละเอียดแต่ว่าเข้าใจง่าย แล้วก็เอาไปใช้ได้จริง อย่างเช่น สมมุติว่าผมอยากทำธุรกิจด้วยตัวคนเดียวนะครับทำ digital product ขายเป็น อีบุ๊กสอนเรื่องการใช้ ChatGPT แล้วกัน ผมก็ใช้ Custom จี พี ที นะครับ ตัวที่ชื่อว่า Project Manager Buddy นะครับ ตัวเนี้ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็น Project Manager ช่วยวางแผนโปรเจกต์ช่วยวางแผนธุรกิจได้ แล้วก็พิมพ์ไอเดียของผมคร่าวๆลงไปนะครับ ใช้กฎอีกหนึ่งประโยคนะครับ แล้วรายละเอียดมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ พยายามเขียนให้ได้มากที่สุด สุดท้ายนะครับ ก็ใช้เทคนิค Task นะครับ บอกมันว่าให้เรียบเรียงคำตอบเนี่ยเป็นตาราง แล้วก็ขอตอบแบบละเอียดละเอียดเลย ซึ่งผมก็ได้มาเป็นตารางแบ่งเป็นแต่ละขั้นของธุรกิจออกมาสวยงามนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาไปใส่แอป Notion นะครับ เอาไว้ดูนะครับ แล้วก็เริ่มลงมือทำธุรกิจได้แล้ว ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างการใช้ ChatGPT ของผมที่มันช่วยให้ชีวิตผมง่ายขึ้น สิบ เท่าเลย แล้วผมก็มีเวลาไปทำสิ่งที่อยากทำมากขึ้นเยอะ ก็หวังว่าจะมีสักเรื่องในคลิปนี้นะครับที่เป็นประโยชน์กับคุณ แล้วคุณก็เอาไปปรับใช้กับตัวเองได้อ๋อแล้วก็ถ้าคุณอยากเริ่มทำ YouTube นะครับ แล้วอยากให้ผมช่วยเนี่ย ลองดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย